สำหรับผู้ป่วยที่รับการผ่าตัดแล้วกลับไปบ้านแล้วนะคะ อยู่ในระหว่างพักฟื้น จะไม่มีอาการข้างเคียงมาก เพียงแต่ว่าไม่เจริญอาหาร ในช่วงนี้ก็จะต้องสนใจด้าน โภชนาการสำหรับผู้ป่วยเหล่านี้ ก็คือว่าต้องเลือกทานอาหารที่ย่อยง่าย อาหารที่สดใหม่นะคะ ไม่มีไขมัน เช่นพวกน้ำข้าว ไข่ตุ๋น ไข่ต้ม เต้าหู้อ่อนนะคะ น้ำผลไม้คั้นสด ขนมปังจำพวกโฮลวีต ผักสดสีเข้มนะคะในพูดถึงผักแล้วก็ควรจะยกเว้นพวกผักกุ้ยช่ายและขึ้นช่าย เพราะว่าผักสองชนิดนี้มีกากใยสูงนะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดอาการย่อยยากนะคะ ให้กินเนื้อปลาแทนเนื้อแดงอื่นๆ เช่นกันค่ะ การรับประทานอาหารก็จะต้องกินน้อยบ่อยครั้ง อาจจะกินวันละสี่ถึงหกมื้อก็ได้ เพื่อลดภาระการทำงานของตับ นอกจากนี้จะต้องงดอาหารทอด ปิ้ง ย่าง อาหารที่มีไขมันสูง หนังไก่ หนังเป็ด นะคะ อาหารรสเผ็ด อาหารหมัก อาหารดองนะคะ ในช่วงนี้ถ้าผู้ป่วยมีอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ มีแก๊สในลมมาก ก็ควรจะหลีกเลี่ยงนมสดนะคะ ถั่วลิสงนะคะ พวกถั่วดิบต่างๆนะ เครื่องดื่มก็จะต้องหลีกเลี่ยงเป็นอันขาดเลยนะคะ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิด ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งตับนะคะ จะต้องใช้เวลาในการพักฟื้นนะคะ ฉะนั้นด้านจิตใจก็ต้องทำให้จิตใจปลอดโปร่งนะคะ ไม่วิตกกังวลนะคะ เลือกวิธีการรักษาเลือกอาหารที่ดี ร่างกายก็จะค่อยๆฟื้นขึ้น